อยู่ก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยวันนี้ก็อยู่กับผม สันขวานยักษ์นะครับผมวันนี้เราก็ แบบว่าสจท้าเข้ามาเราก็ต้องรับความท้าครับคือเราเสียหน้าไม่ได้เราก็จะแอคอยู่แล้วนะครับเพราะว่า วันนี้นะครับตากล้องเดินตามมาเลยสจมันท้าพี่ยักษ์แข่งรถโม่งน้อยว่ะ เออมันท้าพี่ยักษ์แข่งรถโม่งน้อยโม่งน้อยพี่ยักษ์ก็จอดอยู่ตรงนู้น นะครับ ก็ไม่ค่อยจะแบบว่าแอคอะไรหรอกผมแบบเออมันท้ามานะครับถึงรถเราจะไม่แรงเราก็ยอมไม่ได้นะครับคือพี่ยักษ์เป็นคนที่แบบว่ายอมรับคำท้าทุกคนไงเออคือแบบเครื่องของพี่ยักษ์ สองพันห้าร้อย แต่ว่าเครื่องของมัน สามพัน remap ของพี่ยักษ์ สองพันห้าร้อย remap โบโบ สองพันห้าร้อย ของมันโบ สามพัน ก็รู้ๆอยู่แล้วว่ายังไงวิ่งก็ต้องแพ้มันนะครับผมแต่ว่า เราไม่ยอมเสียหน้าท้ามาเราแข่งต่อไม่ว่าจะรถรุ่นไหนนะครับผมไม่ว่าจะรถรุ่นไหนไม่ว่าจะเป็นรถ X มง X Max เว็บลงเว็บร้อยอะไรก็มาเถอะ เพราะว่าท้ามากูแข่งหมดแพ้ช่างมันนะครับผมก็รู้อยู่แล้วว่าแพ้แต่ว่าสจมี option เหมือนฉันไหม เนี่ยดูดิ หนึ่งสองสามสี่ กดแล้วปล่อย รออีกสักประมาณ อีกนิดนึง อีกนิดนึงติดแล้ว เป็นไงสตาร์ทเครื่องอัตโนมัตินะครับผมดับได้ด้วย หนึ่งสองสามสี่ ดับเลย นั่นไง สั่งด้วยระบบ autopilot นะครับผมมึงมีแบบตัวป้า ไม่ค่อยจะ act อยู่แล้วเดี๋ยวน้องๆก็ได้รับชมเลยนะครับว่า พี่อยากจะแข่งกับมันวันเนี้ยใครจะ แน่นอนกว่ากันใครจะแบบเฟี้ยวฟ้าวกว่ากันนะครับผมส่วน option ของพี่ยักษ์เนี่ยก็แบบจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ ภายนงภายในสวยหรูเครื่องเสียงอลังการรถแห่น้องๆรถแห่ครับ เออเป็นไง คือแบบฉันก็ยังถูกใจ X-Max ของฉันอยู่เลยนะ X-Max ฉันมันสวยมาก เอาทุกคนเดี๋ยวเราไปแข่งเจ้าโม่งน้อยกันต่อเลยนะครับผมก็จะเป็นแบบว่าพี่ยักษ์รู้ตัวอยู่แล้วนะครับว่าต้องแพ้นะครับแต่ว่าเราเราเสียหน้าไม่ได้นะครับเราจะให้มันแอคคนเดียวไม่ได้นะครับผมไป เราก็แบบว่าเนี่ยเหนื่อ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 ยดูดิ เห็นไหม มันบอกตามกูมาเดี๋ยวกูพาไปมันจะพาฉันไปเชื่อในป่าแล้วทีหลัง
จริงเหรอ
ใช่ดูดิมันเหยียบออกควันดำโป๊ะเลยดูดิดอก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 เออ
อืม
แล้วเราก็แรงเหมือนกัน
เออ
โอ้
โอ้ย
โอ้
ลุมลุมลุม
หลุมก็สูงไป เนี่ย แต่ว่าเราหล่อเตี้ยกว่ามันเนี่ย
อืม
แต่ช่วงล่างเราเทพกว่า
จริงอ่ะ
ก็จะบอกว่ารถคันนี้นะครับน้องๆนี่มันมีไฟด้วย
ไฟช่วยได้เหรอเธอ
ไฟข้างบนเนี่ยเขียนไว้เขียนว่าสันขวานยักษ์เห็นไหมคือเราสั่งทำแบบพิเศษอ่ะ
อ่ะ
คือรถคันนี้ต้องบอกก่อนว่าในช่องนี้พี่ยักษ์ไม่เคยรีวิวเลยนะ พี่ยักษ์ก็ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้พี่ยักษ์ซื้อมา สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับผม สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับพี่ยักษ์ทำช่วงล่างหมดไปอีก สี่หมื่น กว่าบาทนะครับแล้วก็ แต่งภายในนะครับดูข้างหลังนะพี่เต๋าดูข้างหลังเห็นไหม นี่ก็จะประมาณนี้เห็นไหม ทำเบาะทำเครื่องทรงเครื่องเสียงนะครับหมดไป แสนสี่
อือฮึ
หมดไปแสนสี่ใส่เครื่องลงเครื่องเล่นพวกนี้นะก็ต่างๆนานาตอนนี้ก็
อืม
แล้วก็เรื่องเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็น สองพันห้าร้อย remap ดูควันดำโป๊ะเลย
อ๋อ
ควันดำโป๊ะเลยนะครับแล้วรถมันอ่ะมีคาร์ดน้องๆคือไปใส่ไอ้นี่มาไปใส่คาร์ดเบอร์ลั่นทองแดง
อืม
แล้วรถเราคาร์ดเดิมดูดินุ่มนุ่มมากแต่ของมันเลยแบบคาร์ด
ใช่ คาร์ดเบอร์ลั่นโคตรแข็งเลยนะ
แข็งมากเลยแข็งแบบเหยียบที
เขาเคยขับคาร์ดเบอร์ลั่นนะ
ใช่คันคันเก่าเราไงแบบ
แข็งมาก
เนี่ยแบบเหยียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็แบบกล้ามขาขึ้นอ่ะเออ
อืมอันนี้ขับโคตรนิ่มขับนิ่มมากงงแบบ
แต่ว่าอีกสักพักน่าจะไปแล้วน่าจะได้ใส่เบอร์ลั่นเหมือนกันเพราะว่าคาร์ดเดิมไม่เริ่มเอา
อ๋อทำไมต้องใส่เบอร์ลั่นนะ
มันก็ไม่ดีไงมันก็แบบ
มันก็แข็งดิ
มันก็แข็งก็ดีก็ได้ออกกำลังกายขาปะ
โอ้ย แล้วเวลานั้นก็ชอบให้เขาขับ
อืม ใช่
เธอก็ชอบขับมอไซค์
เออ
มุกเดิมอีกแล้วนะ
นะ ฉันเลิกไปแล้วเอาหน่อยฉันเลิกไปแล้ว
อ่ะ
เนี่ยฉันทำสีผมอย่างเงี้ยคนเขาจะได้จำฉันไม่ได้
ค่ะ
เออ นี่อันนี้ก็เป็นวัดบูธนะครับของ เอช พี ดี นะครับ เอช พี ดี แท้นะครับผม
อือฮึ
แท้โรงงานจีนนะฮะเออ แล้วก็พวงมาลัยนะครับพี่ยักษ์สั่งพวงมาลัยของ Toyota Fortuner ไปนะครับก็ หกพัน
อืม
กว่าบาทเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนพวงมาลัยแล้วก็จะมี foot control ตรงนี้ครับพวกแบบ
อืม
ปรับเครื่องทรงเครื่องเสียงอะไรเงี้ยเฮ้ย นี่เราถึงสนาม circuit ของเราแล้วเหรอ เป็นไงเล่ากลางทุ่งนาเลยทีเดียวทุ่งนาแบบเขียวขจี สวยงามตามพระรามแปด ดูดิทุ่งนาสองฝั่ง
สวยจริงบรรยากาศดูดีมาก
โคตรสวยเออ เออ จี้มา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 เอาไปละเอาไปละเอาไปละไหวไปละไหวไปละ ดูดิครับน้องๆรถของมันก็มีที่ลากเจ็ตเหมือนกันพี่ยักษ์ก็มีที่ลากเจ็ตก็ลากเหมือนกัน
อืม อืม
แต่วันนี้เราจะมาแข่งกันเราไม่รู้ว่า ยังไงเราก็ต้องแพ้คือดูไงเราก็ต้องแพ้เพราะรถมันเต็มกว่าหนึ่งนะครับเครื่อง สามพัน คาร์เบอร์ลั่นนะครับผมแล้วก็
อืม
remap
อืม
ของเรา สองพันห้าร้อยล้วนๆ
อืม
remap อย่างเดียวไม่มีอะไรเลยนอกจากเครื่องเสียงชุดใหญ่หมอลำไฟกระพริบเออ
อืม อืม
นี่แล้วเราไปจอดตรงนี้ไม่มีใครมา มึงเอาไปกับกูเปล่า
อะไร
ไปกูเป้า
มึงจะแข่งรถเหรอ
เฮ้ยเจ๊ด้ามาดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าแข่งรถจะกูมีศักดิ์ศรี
เอ๊ะ
เดี๋ยวกูทำคลิปเลย
เอาดิ
เดี๋ยวเขามองช่องมึงเขาว่ากูแพ้อีก
เอาดิ
เอาอย่างงี้ เดี๋ยวกูขอรีวิวรถก่อนแป๊บหนึ่ง
ได้
มึงไปลาดอินก่อนเลยเดี๋ยวเราวิ่งกันเส้นนี้เลย
ได้เลย เฮ้ยดูดิทุกคนตอนนี้มันก็จี้พี่ยักษ์มาแล้วนะครับ คือดูดิเราแบบแข่งถอยหลังเราก็ชนะอ่ะน้องๆคือแบบมันจี้หน้ามาครับน้องๆคือเราถอยหลัง โอ้ยดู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 ที่ชนต้นไม้แล้วมันอ่ะ อ่ะแม่ เป็นไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยเนี่ยเขาแข่งถอยหลังเราก็ชนะครับ อ้าว แม่ มา
วนรถมาแป๊บหนึ่ง
กูถอยก็ชนะ <laughs> ก็เดี๋ยวให้พี่เต๋าไปปล่อยตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่เต๋าแบบ ถ่ายกล้องเลยแล้วกันนะให้ซิปถ่ายนะฮะ
โอเค
เฮ้ย มันเบิร์ดยางไหวพี่อะรถกูไม่น่าไหวว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมึงยืนชิดๆเลยนะมึงยืนชิดๆเลยนะ
ไม่มีใคร ไม่มีใครไหวกับกู
รถกูไม่น่าไหวว่ะบีบแต่สามครั้งออกเลยนะ
ที่รักเราแพ้มันแล้ว
เธอเขายังไม่ได้โชว์ลีลาเปิดปล่อยตัวเลยอ่ะเมื่อกี้
ไม่ต้องปล่อยแล้วไปเราแพ้มันแล้วสองโลกไปแล้วมือต้องถอยเรา
<laughs>
เคเคแล้วก็น้องก็แบบว่าไม่ค่อยจะแอคอยู่แล้วก็แพ้มันอยู่แล้วนะครับคือเราเตรียมใจมันแล้วว่าอย่างเงี้ยเราก็แพ้เพราะรถมันสามพันไงดูดูดูมันจะมาขิงกันแล้วน้องมันเดินมาแล้วมันเดินมาขิงมันจะ
ไม่แต่
มันจะเดินเรามาขิงเราเต็มที่แล้วครับน้องๆฮะ
เอาเมียมึงมาดิ กูมาเอาเมียมึงเนี่ย
เอา ไม่เฮ้ย
เฮ้ย มึงไม่ไหวอ่ะ
เอาไปดิ
เออมึงลงมาดิ
เอาไปดิ
ลงมามึงอะลงมา
เอา เปิดรับกูเดี๋ยว
ลงด้านนี้แหละ
<laughs>
โอเคครับมาดูก็คือแบบดูแล้วกันว่าใครไหวไม่ไหวที่มึงบอกเข้าไปว่าใครแดกรอบแรกกูแดกไหม
มานี่
รอบสองอ่ะ
หนูพูดได้น้องๆพูดได้พูดได้เต็มที่กูปิดกระจกแล้ว
ไม่ใช่ไหม
ไปแล้วใครที่ชอบเล่นเกมก็อย่าลืมแอดไปนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ยักษ์ด้วยนะครับ ก็บ๊ายบายน้องๆแพ้ตามเคย